ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถดีพร้อมใช้เลยนะคะทุกท่าน คันนี้ก็เป็น isuzu d-max นะคะ เป็นรถยนต์ 4 ประตูค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ไดเร็คนะคะ เป็นตัว hilander ด้วยนะคะ รถยนต์ปี 04 เนอะ เบรก abs นะคะ สีสันก็สวยนะคะ ทุกท่าน รูปโฉมก็สวยงามดูดีนะคะ ราคาคันนี้นะคะ 199,000 บาทค่ะทุกท่าน เครื่องดีสีสวยนะคะ ขับใช้งานได้ปกตินะคะ มีเล่มพร้อมโอนด้วยนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ทุกท่านภายในสวยๆตามรูปนี้เลยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ดูรถได้ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเน้นคุยกับผู้ขายโดยตรงเท่านั้นนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรไว้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ